มาได้ทันเวลาพอดียังกับรู้ใจเธอมาได้ตรงเวลาพอดียังกับนัดกันไว้มาทันเวลาที่ฉันคิดถึงสักคนก็กลายเป็นเธอ Yeah เธอช่วยชีวิตฉันไว้พอดี
เย้ L L A S T พี่รู้จักป่ะอ่านว่าอะไร
โอ้นัดสุดท้ายพอดี แล้วเปิดทำไม เปิดอักทำไมสองกระบอกวะเนี่ย
โอ้โหไม่ได้แปลกเลยไม่กูตายอ่ะตัวยังกระพริบอยู่เลย
ปืน damage หนึ่งไงวะ
ไว้ไม่มันมีรถ อุ้ย
Headshot.
มันเจ็บนะเว้ย
ไหนๆ damage ก็หนึ่งแล้วขอเล่นหัวเลยดีกว่า
<laughs> ปืนอะไรพี่
Kill. Protection.
โอ้ยมันโดนหมดเลย
ปืนอาร์คกันดิกูยิงไปสิบนัดไม่ตามยิงกูนัดเดียวตาย
<laughs> ปืนมัน damage หนึ่งพี่
อืมหน้าเด้งไป
อุ้ยอุ้ยเหี้ย มันเฮดเอาไม่ใช่เฮดฮันเตอร์นี่หว่า ต้องหัวทำไมนะไม่ก็ติด ทำไมอาร์คมันโหด โอ้โหเดี๋ยวฟัง มันมาโชว์กากให้โลกดูเฮ้ย
ที่เปิดอาร์คมาทำไมต้องกระบอกวะเนี่ย อาร์คยิ่งไม่ค่อยมีเล่น
ใช่พี่มันจะจุดจุดจุดเลยโคตรเยอะเลย
เอา
อ๋ออ๋ออ๋อมีสองตัวเหรอ
มารอลอยกูหน้านี้เลยเหรอ
โอ้ เฮ้ยพี่ มือมันลั่น
เออ จะโดนลุมอะไรขนาดนี้
หูเต็มเลย ไม่เต็มหรอกตัวนึง
เปิดคลิปมาไม่เล่นวะ พี่ก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันเอาเคนมาแล้วนี่หว่า
เคยเห็นไหมเคยเห็นไหมพี่เปิดอัพแต่ไม่เล่นอัพอ่ะ เปิดอัพแต่เล่นคลิป
เอ้าระเบิดมาจากไหนวะ ระเบิดลอยได้
มันมาแล้ว
เอาได้เฉย
เอ่อ
เอาคืนไปหนึ่งลูก
จัดแมมไปเลย โอ้ยไม่โตสักเม็ดเลยวะ โตกาให้โลกรู้ว่าผมเล่นโฟกา แม้เลือดมีหกก็ฆ่าได้ก่อน ครับ
Double kill. Triple kill.
งง มันต้องกินแล้ว หมายถึงว่าใส่มันจะเปิ้ล
Chain killer.
ไม่ส่งเข้ามามันเขากองหมดเลย ลุงเป็นอะไรให้ช่วยไหม
ไม่มีอะ
โอเคให้ผมช่วย
พี่เราเบื่อเมาส์เมาส์ตัวเองจริงๆเลย พอกดคลิกแล้วมันไม่ยิงเนี่ย
ทำไม ไม่มันก็เมาทุกคนก็เป็นเหมือนกันนะพี่เมาผมก็เป็น ก็เป็นทุกคน ไอ้ปอก็เป็น หัวร้อนกับเมาหลายคนอะ
รำคาญเมาส์ตัวเองจัดเลยอยากซื้อใหม่
สองร้อยห้าสิบในเซเว่นนะพี่ไปซื้อ
ซื้อจีซื้อเอ็นเออ ซื้อของค่ายเขียวอะลืมชื่อช่างแมวเถอะ
เอเซอร์
เออเลเซอร์
มาทะเลเลย
Double kill.
ป่าไม่อยู่หรอวะ ฝนจะตกทำมะเขืออะไร
ถามฝนถามอะไรพี่พี่รู้ไหมเนี่ย
มาผมดับ โอ้โห สกอร์นี่โคตร เนี่ยพี่ผมก็สไนเหมือนกันนะ
บัวลอยตะเพือดยา
เนี่ยผมสไนเหมือนกัน
โอ้ไหลดีเจมาบังพี่
ไม่ผม snipe snipe เหมือนกัน snipe รัว
เออไปไปไปแล้วแต่น้องเลย อุ้ยขัน
พี่เล่นแม่ง snipe
คน คนบ้าเล่น อาร์ โอ วี ครับคนบ้าเล่น อาร์ โอ วี
ดูกันเร็วคนบ้าได้อาวี
อยู่ข้างหลังผมเองครับบอกเลย
อาวี ระเบิดติดอีก น้ำตาแทบเร็ด
แล้วตั้งนานไม่เข้าตอนที่ห้องมันไม่เต็มไง
คนบ้าเลย อาร์ โอ วี โคตรโหดนะคนบ้าเลยอาร์
เออตอนแรกมันไม่เต็มเลย
โอวี
แล้วกูก็โดนไหลยิงตาย ทางซ้ายเสร็จเถอะลูก
ทำไมเสียงเกมมันโคตรเบาเลย
สองตัวเดี๋ยวเก็บให้หมดเลย แน่จริงออกมาดิวะ
อ่านี่นี่นี่เอ็มเอา เป็นไรจะโม้เลย เอ็ม โฟร์ ชนะอ่ะ
เก็บไป ใครเล่นนะ
ปืนดีขึ้นหัว ต่อไปซื้อ เอฟ สองพันมา เล่นดีกว่า ต่อไปซื้อ เอฟ สองพันมาจับเลย
แน่แน่เมื่อกี้ยิงแล้วไม่ลั่นด้วย
อุ้ย แขวะ อุ้ย มันยิงทะลุได้ด้วยเหรอ อ๋อมันอาจจะก้มลงไม่ได้ ก้มไม่ได้ มันแบบมันจะนั่งเนี่ย นะฮะ
เออกูอยากเล่นสไนเนี้ยสไนเนี้ยอยากเล่นมานานแล้ว
ปา ระเบิดด้านเหรอ ต้องทำให้เล่นระเบิดด้าน
สไนเนี้ยอยากเล่นมานานแล้ว
สไนไหนสไนเติมอ่ะ
สไนเดอร์สไนเปอร์
มาเจอสไนรัวฉันบ้าง ผมก็มีพี่สไนรัว
ว้าว L L ก็มาว่ะเราก็มีนี่ว่า
ไม่ไหวแล้วขอเอาเคสองเล่นดีกว่า ให้เควันเล่นดีกว่า ตัวตีนพัง มีเควันก็พิทักษ์โลกได้นะ ถึงให้ damage มันจะน้อยกว่าเถอะ ใครด่าเควันกากก็
Blue team win.
อ๋อระเบิดกำลังระเบิดเลย
นะ พ่อโทรมาคุยกับพ่อนะ